ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจมน้ำไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ เรากำลังตามคนมาช่วยแล้วไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ สักครู่ เตรียม อ่าอ่าเพื่อนจับได้คนนี้ก็ต้องนั่งในท่า คุกเข่านะเพื่ออะไรเพื่อใช้ขานี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวไม่ให้เขาดึงเราไปอ่ะเสร็จแล้วก็ค่อยดึงเขากลับมาดึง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 กลับมา สุดท้ายเราก็ช่วยเหลือได้ ทุกคนเข้าใจนะครับ ทุกคนนะสองรอบนะ พร้อมยังครับ อาจารย์ลุงนั่ง หนึ่งสองสามนั่ง แล้วก็หันมาหาเพื่อนแล้วบอกเพื่อนว่าไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจเรากำลังตามคนมาช่วยแล้วไม่ต้องตกใจไม่ต้องไปกวนเลยโยนเลยลูก ไม่ เอาอ่าอะไรลูกโยนโยนข้ามศีรษะเพื่อนโยน โยนย้อยฟืบโอเคแล้วก็นั่งลงลูกดึงเพื่อนอ่านั่งเออนั่นแหละนั่งเขาดึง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  ดึงเสร็จปึ๊บปึ๊บปึ๊บตืดตืด ยืดลงยืดนั่งนั่งลงพูดด้วยนั่งยืดยังไงยืดยังไงเมื่อกี้กูกูพูดเลยให้จับจับแล้วก็ปาดไปทางเพื่อนปาดไปทางน้ำปึ๊บปึ๊บแล้วก็นั่งลงดึงเพื่อนดึงปุ๊บเสร็จดึงเพื่อนมา โอเคอ่ะตบมือให้เพื่อนคู่นี้เลยครับขอบคุณมากครับนั่งเลยลูกเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ่ะคู่ต่อไป ไม้ก็อาจจะทิ่มเพื่อนได้แล้วก็ดึงเพื่อนมาลูกดึงมา โอ้ตบมือเลยครับผมไม่คิดมาฝันว่าไอ้จะทำได้นะเนี่ยเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจมากเลยอนาคตไม้กวาดจากด้านข้างไงฝั่งนู้นก็ได้ถนัดฝั่งนู้นก็ได้ลูก ยื่นเลยปึ๊บ เสร็จแล้วก็ดึงเพื่อนมามานั่นเพื่อนจะดึงเราไปแล้วไงเห็นไหม โอเคครับตบมือให้เพื่อนเลยครับ อ่าแล้วก็ก้มฮะก้มลงไปตึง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 ห้ามย่อเข่าตึงตึง ตึงตึง ตึงตึงก้มลงไปก้มตึงตึงรู้สึกเจ็บไหม ถ้ารู้สึกเจ็บก็แล้วคือทำให้ตึงไว้ครับตึงไว้ คลายกล้ามเนื้อ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาขึ้นครับ รู้สึกรู้สึกไหม สิบห้า สิบหก เยืด
อ้าวพอครับพอ
คนใช้เสียงกับตัวเองเพราะอะไรครูต้องการให้ตัวเองมีความรู้ ไว้ใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้า ไม่เป็นไรลูกขอให้เดี๋ยวเราดีเดี๋ยวโดนหักคะแนน สวัสดีครับคุณหมอยศ ดำน้ำเป่าลม ดำน้ำเป่าลม ห้าครั้ง ห้าครั้ง อ้าว
เอาตามไปแล้วก็เป่า
มือ
เป่าเป่าลม
มือแตะขอบฟ้าไว้ ตรงนี้
กำที่คอขวดกำให้แน่นนะครับ
จับนี่ จับนี่จับนี่
เชิดเชิดเชิด เชิดไว้
เหยียดขาจับตรงนี้ หางจับนี้ เหยียดขาไว้เหยียดขาไว้อ่านั่นแหละ เอาเอาไว้เอาไว้
นี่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  พี่นะเอาไปเห็นเร็วประมาณนี้นี่ นี่นี่ นี่นี่มึงเด้อ นี่มานี่มึงนี่ เอาเก็บลมอ่ะเก็บลม
ขวดไปหาตัวเลื่อนขวดไปที่ขา เลื่อนขวดไปที่ขาครับเลื่อนเลื่อนขวดเบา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 เลื่อนขวดไปที่ขาไม่
พยายามที่จะ พยายามที่จะ ยกออกยกออกเออ
เบา
ปล่อยไปเลยไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงปล่อยไป เวลารู้สึกจะจมให้เงยหน้าเก็บลม มันก็จะลอย
ๆอย่าเก่งนะครับอย่าเก่งอย่าเก่ง
โอเค คนคน
กางแขนออก
คนนี้อย่าเพิ่งขึ้นนะคนนี้อย่าเพิ่งขึ้นนะ ครูขอยาวๆหน่อย กำลังจะลงภูเก็ต
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งเงยหน้าไว้ยกคางยกคางไว้ยกคางไว้ ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
ขึ้นมา
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
ขึ้นมา
ถ้ายัง ถ้ายังถ้าได้ปล่อยถ้าได้ปล่อยปล่อยปอดเบาๆช้าๆ